สวัสดีครับบัวสีเพชรฟาร์มนะครับพบกับเบียร์บิลีนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดู ไก่ไข่อายุ5 สัปดาห์แล้วนะครับ เป็นยังไงนะครับ พัฒนาการการเติบโต ก็ กำลังสวยงามเลยนะครับ ขนาดตัว ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับผมให้อาหารเขาช่วงเย็นนะครับ อาหารผมให้ 1.2 3 4 5 5 จุดนะครับ ก็น่าจะพอละสำหรับไก่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณมีอยู่ประมาณ160ตัว รวมไก่ดำด้วยครับ160ตัว ก็ เท่านี้แหละครับปริมาณไก่ ก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยเปรียบเทียบว่าไก่ดำกับไก่ไข่ไก่ดำค่อนข้างตัวจะใหญ่กว่า เยอะเลย สวยงามครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับ จะสงกรานต์ละ ครับ เปรียบเทียบขนาดกับมือผมก็ ขนาดตัวก็ใกล้เคียงกับ ฝ่ามือละถ้าเปรียบเทียบอย่างเงี้ย แต่พอดีกล้อง ฝ่ามือมันใกล้กว่า ตัวเท่ากันครับไม่ค่อยมีตัว เล็กนะครับ ไก่ขนาดเท่ากันกินอาหารค่อนข้างจะ ได้นะครับ นี่ครับ มีขาว มีตัวขาวด้วยครับสีขาวสงสัยอาจจะเป็นตัวผู้แต่ก็ดูก่อนครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนเอามานี่ตัวสีออกส้มๆหมดนะครับแต่ใหญ่ พอตัวใหญ่ขึ้นมา5 สัปดาห์แล้วขาวเริ่มชัดเจนแล้วครับ สงสัยว่าอาจจะเป็นตัวผู้นะครับ <laughs> มีอยู่เห็นอยู่2 ตัว 3 ตัวที่ชัดเจนหน่อย ครับไม่เป็นไรครับ ตัวผู้ก็ไม่เป็นไรก็ เก็บไว้ขายเนื้อก็ได้ ครับ พบกับคลิปหน้านะครับไก่ไข่6 สัปดาห์ครับ